สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับกับผมวีสพู brother นะครับวันนี้นะครับจะมาไขข้อสงสัยนะครับระหว่างนะครับ SLYR นะครับตัว Pro นะครับกับ SLYR ตัวธรรมดานะครับว่าแตกต่างกันอย่างไรนะครับในเรื่องของคุณภาพนะครับราคาต่างกันแล้วเนี่ยมันต่างกันยังไงนะบ้างนะครับระดับแรกเลยครับภายนอกก่อนนะครับวัสดุนะครับเห็นไหมครับไม่เหมือนกันตรงก้านนะฮะตัวนี้จะเป็นก้านใสนะครับตัวนี้จะเป็นก้านทึบส่วนไมค์นะครับหน้าตาจะเหมือนกันนะครับสีมีสามสีเช่นเดียวกันแต่วัสดุจะต่างกันเล็กน้อยนะน้ำหนักจะต่างกันตัวนี้จะเบาขึ้นนะครับอย่างที่สองนะครับด้านหลังนี้ตัว Pro จะมีสวิตช์เห็นไหมครับเปิดปิดได้อันนี้จะไม่มีสวิตช์นะครับตัวนี้จะมี mute ไมค์ได้ด้วยตัวนี้จะ mute ไมค์ไม่ได้แล้วก็ volume ก็จะมีเช่นเดียวกันส่วนเรื่องโปรแกรมนะครับตัว Skull เอช คิว นะครับตัวนี้จะสามารถใช้ได้ตัวนี้จะไม่สามารถใช้ได้นะครับแล้วก็ในเรื่องของราคาอย่างที่ผมบอกไปนะครับ SLYR Pro นะครับ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ตัว SLYR ธรรมดาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้วแต่ชอบนะครับถ้าไม่ชอบความยุ่งยากนะครับในการปรับ อี คิว ในการนู่นนี่ SLYR เพียงพอแล้วครับแต่ถ้าเกิดต้องการอรรถรสมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วต้องการคุณภาพเสียงที่แตกต่างออกไป SLYR Pro คือคำตอบครับผม ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเพิ่มตังค์นิดนึงฟินๆกันไปเลยความแตกต่างมีประมาณนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะสั่งซื้อสินค้านะครับก็สามารถสั่งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท soundproofbrosaudio ดอท คอม นะครับ Lazada นะครับ Shopee นะครับ NocNoc TikTok Shop นะครับ Soundproof Bros Line แอดนะครับ at soundproofbros ไอ จี Fanpage นะครับสามารถ inbox มาได้เลยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ